สวัสดีครับนะครับวันนี้เรามาเรียนคลิปที่2นะครับหน่วย บทที่1นะครับเรื่องการนับจำนวนไม่เกิน100,000นะครับโดยการนับหลักลูกคิดนะครับเรามาดูนะครับหลักลูกคิดนะครับมันมีทั้งหมด6หลัก7หลักก็มีถึงล้านนะครับเรามาดูหลักที่เราจะต้องเรียนก่อนมีทั้งหมด5หลักนะครับก็คือหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและหลักแสนนะครับถ้าเราเรียนไม่เกินแสนเราจะได้แค่หลัก นะครับตอนนี้เรามาดูเลยว่าถ้านักเรียนเจอลูกคิดนะครับเจอลูกคิดในลักษณะนี้ นะครับแต่ละหลักนะครับหลักหน่วยหลักสิบมีลูกคิดกี่ลูกนักเรียนนับลงไปเลยนะครับเช่นหลักหน่วยนะครับมี1นะครับ1 2 3 4 4ลูกนักเรียนเขียนไปเลยเลข4ตัวเดียวไม่ต้องไปเขียนเยอะนะครับอย่างหลักสิบเขียน1นะครับมี1นะครับ ไม่ไปเติม0นะหลักร้อยนะครับใส่0เลย หลักพันมีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6มี6ลูกนะครับ หลักหมื่นมีกี่ลูก1 2 3 4 5 6 7 7ลูกนะครับเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างนี้ครับ7 6นะครับ0 1 4 1 2 3ใส่ลูกน้ำเป็นหลักหมื่นนะครับเท่ากับ 76,014นะครับตอนนี้เรามาดูว่าถ้านักเรียนเจอ ลูกคิด ในลักษณะนี้แถวละ9นะครับมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับเหมือนกันแต่ เราใช้เลขเดียวกันเลยเนาะนะครับ เรามาดูว่าหลักหน่วยเราใส่ถ้าเราเจออย่างนี้เขาให้ระบายสีนักเรียนระบายสีเลยครับ4หน่วย 1 2 3 4นะครับระบายบางคนระบายจากข้างบนผิดนะแต่ไม่เป็นไรช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้เราไม่ได้เจอกันนะครับเอาตรงนี้ละกันเริ่มตั้งแต่ข้างล่างครั้งที่ผ่านมาผิดไม่เป็นไรนะครับมาดูว่าต่อเลยนะครับเลข1นะเราระบายสีเลยนะครับเลข0ไม่มีนะครับเลข0ไม่มีนะครับมาเลขพันมี6 1 2 3 4 5 6นะครับ เลข1หลักหมื่นบ้างมี7 1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วเราก็เขียนเลขลงไปเลยนะครับ4 1 0 6 7เท่ากับนะครับ 76,000นะครับ14นะ เรามาเขียนในรูปกระจายนะครับเดี๋ยวเรามาเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะครับ70,000นะครับ 70,000 บวก 6,000 บวก0บวก10บวก4นี่คือในรูปแบบของการกระจายนะครับ 7,000 ไอ้ 70,000นะครับตัวแรก 70,000 6,000นะครับ0หลักร้อยนะเป็น0 10แล้วก็4นะครับนี่ในรูปกระจายตอนนี้เรามาดูในรูป ในแบบ กระจายแบบหนึ่งนะครับก็คือถ้าเขาให้มาเราเลขตัวเดียวกันเลยเนาะ 76,000นะครับ14นะ เรามาดูในหลักหมื่นก่อนมีค่าเท่าไหร่นะ7นี่คือหลักหมื่น นะครับมีค่าเท่ากับ 70,000นะ 70,000 6นะครับอยู่ในหลักพัน นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 6,000นะครับ0อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ0ไม่ใช่ไป0 0 0 0 3ตัวไม่ได้นะครับนะ1นะครับมีค่าเท่ากับ10 4นะครับอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ4นะครับตอนนี้เมื่อเราได้ ลักษณะเราเจอโจทย์ในลักษณะนี้แล้วเราก็เติมไปนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับตอนนี้เรามาเจอ ใบงานอีกใบหนึ่งนะครับที่เราต้องเติมตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวเลขสิ่งนักเรียนทำมาแล้วนะครับก็เติมไปให้ครบนะครับเดี๋ยวครูเติมไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ 76,000นะครับ14นะครับตัวเลขไทย 76,000นะครับ14นะครับตัวหนังสือ 76,000 14นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนักเรียนนะครับถ้าไม่เข้าใจนักเรียนศึกษาสัก2รอบนะครับแล้วนักเรียนก็ลงมือทำในนะครับ ใบงานที่ครูจะให้ไปในวันที่11นี้นะครับเมื่อนักเรียนได้แล้วนักเรียนเปิดนะครับเข้าไป ทำตาม แบบฝึกนะครับแบบฝึกหัดก่อนนะครับ นะครูอธิบายไว้ตรงกับแบบฝึกนะครับใบงานนะครับแบบฝึกหัด นะครับ นักเรียนทำถึงหน้า10ก่อน คลิปที่2นี้นักเรียนทำถึงหน้า10ก่อนนะครับหน้า10นะครับทำถึงหน้า10จะมี ตรงกับที่ครูสอนเลยนะครับแล้วคลิปที่3เดี๋ยวครูจะมาสอนถึง ตั้งแต่หน้า 11 นะครับ ถึงหน้า 16 นะครับ คลิปนี้นะครับครูอ๊อฟขอจบก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่ 3 ครับ สวัสดีครับ